บักก้าหมอนกู บักก้าหมอนกูบักก้ามึง หมอน เริ่มแพ้กับหมอนกู
อะไรนะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะสำหรับคุณก้าน
ภารกิจเป็นไงทีนี้
ภารกิจวันนี้ชิคก็ได้นะฮะเพราะว่าที่เราบอกว่า
จิกกันแล้วไม่ไม่ไม่จิกจิกไม่จิกไม่จิกกูกูกูว่าจิกแล้วแหละมันไปถึงขนาดมีแบบมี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 ผู้หญิงสวยด้วย
มีผู้หญิงสวยสักลายมังกรด้วยดูหน้ามาเถอะตอนนี้มันเอออยู่ตอนนี้คุณก้านนะเอออยู่เลยมึงตื่นนะ
การจิกกันแล้วดิหันกล้องมาหนึ่งสอง
ชิคโดเฮีย
มึงซีเรียสด้วยไหมไอ้ไอ้กันไอ้เป็นตัวแทนบักให้บักอันนี้บักฟังนี่คือยังไอ้ขอโทษฮะไอ้ขอโทษไอ้ขอโทษแทนบักฟังไอ้บอลได้ทำเลยเข้าบอกบอกแล้วฟังจะเห็ดจะเห็ดมึงทำเหี้ยอะไรมันฟัง
โอ้เขาขอโทษดีๆเขากับโบรู้ก็เห็นว่าอยากมูอันอยากหูจักน้องกันนี่แหละก็ให้จวดหูจักนี่แล้ว
เออ
ก็บอกเป็นหยังกะน้องก็ถือว่าผ่านๆซะเนาะ
เออ
นอนนอนซะกันนอนซะ
นอนไปนอนไปไปไอ้บ่ได้ว่าหยังดอกไอ้บ่ได้ซีเรียสหยังดอก
บ่ได้ว่าเฮียอย่างมันต้องว่ามึงโอ้ย
ไอ้บ่ซีเรียสเด้อต่อรองนะแต่กินแล้วไอ้เด้อ